สวัสดีค่ะพ้อกับยายผึ้งเกษตรรอบบ้านมื้อนี้พามาอัปเดตคอกควายยายผึ้งเฉพาะใบบัวกับลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะ ดาวเรือง ใบบัวแม่สาวท้องแรกนะคะ กับลูกสาวเพิ่นดาวเรือง ดาวเรือง ได้เดือนหนึ่งกับสิบมื้อแล้วเด้อค่ะ พอเป็นเพชรลำโขงเด้อค่ะ ผสมเทียม ไปละค่ะเพิ่นกำลังสาวไปนอนสาอาบน้ำดาวเรือง ดาวเรือง ใบบัวค่ะตอนนี้แม่เพิ่นใบบัวคลอดลูกได้เดือนกับสิบมื้อสิบเอ็ดมื้อละค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองค่ะนี่ ตอนแม่เพิ่นน้อยๆลูกเพิ่นงามกว่าแม่อยู่ค่ะ แม่เพิ่นตัวน้อยๆตอนน้อยๆแต่ว่าหางคือกันกับแม่เลยค่ะ หางงามค่ะ ลูกเพชรลำโขงค่ะนี่ สาวน้อยดาวเรือง พาเบิ่งไกลๆค่ะนี่ หางงามอยู่ค่ะ ดาวเรืองกกหางกระใหญ่อยู่ พามาลงสาข้างบ้านเลยค่ะ สาในโคกหนองนานะคะ เพิ่นบ่ค่อยอยากลงปานใด
แต่ว่าแต่ฮ้อนมันสิลงแต่ว่าไปพู้นอาบน้ำมันเร็วเด้อ
แต่ว่ายามอาบน้ำบาดาลนะคะเพิ่นมักอยู่ที่จ่อไว้นะคะเอาสายยางฉีดให้
ไปพู้นล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ละค่ะพาไปอาบน้ำบาดาลละบัด
แล่นลงไปเทื่อแก้นั้นลงแล่นลง
ไปแล้วไปอาบน้ำบาดาลมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพามาเบิ่งใบบัวกับลูกสาวเพิ่นดาวเรือง เดี๋ยวเทื่อหน้าจะพาไปเบิ่งควายที่เหลือสี่โตห้าโตนะคะตอนนี้เบิ่งสองแม่ลูกก่อนสำหรับคลิปนี้กะซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ